สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กรุใหม่บางขุนพรหม เป็นพระสมเด็จที่สร้างมาแล้วจากวัดระฆัง ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม เพื่อให้ครบ 84,000 องค์ตามคติความเชื่อโบราณ และก็เพื่อให้ทันฤกษ์มงคลบวงสรวงเจดีย์ พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมถูกเปิดออกจากเจดีย์บางขุนพรหมหรือเขาเรียกว่าเปิดกรุอย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. 2500 โดยมีพลเอกพาสจารุเสถียรยศในขณะนั้น เป็นประธานฝ่ายฆราวาส เมื่อเปิดเจดีย์ออกมาก็พบเจอพระที่อยู่ในเจดีย์เป็นจำนวนมาก แล้วก็มีพระที่วางบนพื้นก็เสียหายเป็นบางส่วน เนื่องจากถูกน้ำท่วม พระทั้งหมดในเจดีย์ ก็ได้ถูกปั๊มตาววัดใหม่อมรสไว้ที่ด้านหลัง เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าพระชุดนี้เป็นพระ กรุใหม่บางขุนพรหม ภาพนี้เป็นภาพองค์เต็มนะครับ ดูลักษณะของพิมพ์ทรงบ่งบอกได้ว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม ความเก่าเราเห็นได้อย่างชัดเจน ธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหมก็เห็นได้อย่างชัดเจน สังเกตดูเส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับ มีบิดมีเบี้ยวมีเว้ามีโค้ง ส่วนด้านบนก็มีปูนงอกขึ้นมา เส้นสายต่างๆโดยเฉพาะเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มองด้วยตาเปล่าจากรูปภาพก็เห็นได้อย่างชัดเจน พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จยุคปลาย นั่นก็คือฐานล่างสุด เราเห็นร่องยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐาน แล้วก็หน้าแข้งซ้าย จะเล็กเป็นสัน แล้วก็มีรูปร่างของฝ่าซ้ายตรงหัวเข่าขวานี้นะครับ พื้นผิวก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ผิวช่วงนี้เป็นผิวหางกระเบน ช่วงนี้ก็ใช่ ผิวหางกระเบน ก็เกิดจากปูนที่งอกขึ้นมาในแต่ละจุด ซึ่งงอกขึ้นมาไม่พร้อมกัน จุดไหนที่งอกขึ้นมาก่อนก็จะมีความสูงกว่าจุดที่งอกขึ้นมาทีหลัง ทำให้พื้นผิว มีความสูงความต่ำ ธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหม จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็พระชุดนี้ เป็นพระที่ออกจากเจดีย์บางขุนพรหมในปีพ.ศ. 2500 แล้วก็ถูกนำมาบรรจุไว้ใน วัดแห่งหนึ่งที่ จังหวัดอยุธยา สภาพของกรุก็คล้ายๆกับเจดีย์บางขุนพรหม ก็คือมีความชื้นสูง เนื่องจากวัดก็อยู่ใกล้กับแม่น้ำน้อยนะครับ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เราเห็น ก็จะมากกว่าพระสมเด็จที่ พบเจอในแหล่งอื่น โดยเฉพาะพระสมเด็จที่อยู่ในจังหวัดลำปาง ซึ่งเจ้าพลภาคได้เช่าบูชา นำขึ้นไป ด้านหลัง เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็มีบิดมีเบี้ยวไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด นี่เป็นลักษณะของความเก่า ตามขอบด้านบนก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมา ส่วนด้านหลัง พื้นผิวก็มีความสูงความต่ำชัดเจน เป็นพระที่ดูง่าย ทั้งนี้ก็เพราะว่าส่วนมากด้านหลังของพระสมเด็จบางขุนพรหม จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพน้อยกว่าด้านหน้า พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จกรุใหม่ชัดเจน นั่นก็คือมีการ ปั๊มตาวัดใหม่อมรสติดไว้ นี่คือสีของน้ำหมึก เป็นพระที่มีที่มาที่ไป ทรงคุณค่าประวัติชัดเจน ด้านข้างก็เป็นจุดที่เราจะต้องมาสังเกตนะครับ อันดับแรกก็ต้องดูตามขอบว่ามีรอยปีรอยแยกไหม ในรอยปีรอยแยกมีขี้กูลงไปเกาะจับติดไหม จากนั้นเราก็มาดูตรงด้านใน พระองค์นี้ถือว่ามีเส้นสายที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง ถือว่าเป็นพระที่หาชมได้ยาก ส่วนมากเส้นสายของพระสมเด็จบางขุนพรหม โดยเฉพาะพระสมเด็จที่ออกจากเจดีย์ในปีพ.ศ. 2100 แล้วก็ถูกนำไปไว้ใน กรุอีกครั้งหนึ่ง จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะเยอะ เส้นสายไม่ค่อยชัดเจน แต่องค์นี้ถือว่าเส้นสายงดงามชัดเจนคลาสสิก ภาพนี้เป็นภาพด้านขวาขององค์พระ ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพระสมเด็จองค์นี้นะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุดที่เราดู เวลาเราดูก็ต้องดูทั้งด้านข้าง ด้านบน ด้านล่าง ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพดูความเก่า ถ้าองค์ไหนการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพน้อย เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค หรือพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ภาพนี้ก็เป็นภาพด้านซ้ายขององค์พระ ถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเช่นเดียวกัน เราจะเห็นตามขอบมีรอยปริรอยแยก แล้วก็มีขี้ขุลงไปเกาะจับติด ส่วนด้านบนจะเห็นปูนงอกขึ้นมา ลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ส่วนด้านในองค์พระก็งดงาม หน้าอกมีความสูง วงแขนวางสวยงาม พระพักตร์เหมือนกับไข่ตั้งไว้ เส้นสายของเส้นซุ้ม เส้นสายของฐานก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ถือว่าเป็นพระที่งดงามคลาสสิก หาชมได้ยาก ภาพนี้เป็นภาพตรงขอบด้านบน ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพขององค์พระตามขอบ ตลอดจนตรงด้านในตั้งแต่เส้นซุ้มลงไป ถือว่าเป็นพระที่มีธรรมชาติที่ชัดเจน ความเก่าที่ชัดเจน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่โอเค ตอนนี้เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูง เริ่มจากใบหน้า เนื้อมีการเซตตัวเป็นก้อนเป็นเม็ดมีความสูงความต่ำ ในส่วนที่ต่ำก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด ลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นลักษณะที่ธรรมชาติเป็นผู้สร้าง พระเกศก็ยาวไปจรดเส้นซุ้มด้านบน เส้นซุ้มก็มีการเซตตัวให้เราเห็น เนื้อมีความสูงความต่ำ ผิวพรรณลักษณะแบบนี้ต้องผ่านระยะเวลาที่นานมาก และก็สภาพแวดล้อมต้องมีความชื้นสูง ถึงจะมีลักษณะแบบนี้ ของเลียนแบบไม่สามารถจะทำแบบนี้ได้ ภาพนี้เป็นภาพบริเวณหน้าอก เนื้อก็มีการเซตตัวเช่นเดียวกัน เรายังเห็นสีน้ำหมึกจากพระองค์อื่นมาเปื้อนติดตรงนี้นะครับ แสดงว่าพระชุดนี้มีเป็นจำนวนมาก การเก็บก็คงจะกองกองกันไว้ ซอกแขนก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด อันนี้เป็นธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหม ภาพนี้เป็นภาพวงแขนนะครับ เส้นสายขยุกขยิก บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว เป็นลักษณะของความเก่า ตรงบริเวณหน้าท้องก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื้อมีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร พระสมเด็จที่มีเส้นชายจีวร ถือว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ส่วนพิมพ์อื่นๆจะไม่มีเส้นชายจีวรนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าขวา ตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย ปลายพระบาทซ้ายจะตรงกับข้อศอกขวาพอดีนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวนะครับ เส้นสายก็เป็นธรรมชาติ ที่กูก็ลงไปเกาะจับติดพอสมควร ภาพนี้เป็นภาพฐานสิงห์ เนื้อหาก็มีการเซตตัวเป็นธรรมชาติ ที่กุก็ลงมาเกาะจับติดค่อนข้างจะเยอะพอสมควรตรงนี้นะครับ ภาพนี้เป็นภาพฐานล่างสุดหัวฐานฝั่งขวานะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม เนื้อพระบริเวณฐานก็มีการเซตตัว มีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นหัวฐานล่างสุดฝั่งซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ขี้กุที่ลงไปเกาะจับติดก็สารพัดอย่าง อาจจะเป็นขี้ฝุ่น ขี้ดิน ขี้ทราย ขี้ผง เศษไม้ใบหญ้า เศษถ่าน ลงไปเกาะจับติด ภาพนี้เป็นภาพด้านขวาขององค์พระ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นพื้นผิว ผิวแบบนี้เขาเรียกว่าผิวหางกระเบน เนื้อจะมีความสูงความต่ำ ตรงนี้เป็นแขนขวานะครับ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งขวา ภายนอกเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ สังเกตดูผิวนะฮะ ส่วนด้านในก็เช่นเดียวกัน ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นบังคับพิมพ์ ตรงนี้เป็นเส้นวาสนา ภาพนี้เป็นภาพฝั่งซ้ายขององค์พระ ตรงนี้เป็นแขนซ้าย ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นผิว ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงซอกแขนก็มีขี้โกลงมากอดจับติดค่อนข้างจะหนานะครับ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงพื้นผิวที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ถ้าเราใช้กล้องซูมเข้าไปใกล้ๆแบบเจาะลึก เราจะเห็นผลึกแคนไซต์อย่างชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพด้านหลัง ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตรงขอบพระ ลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระเช่นเดียวกัน เนื้อบริเวณนี้ก็มีการเซตตัว ผิวคล้ายๆกับผิวโลกจันทร์ เนื้อในจริงๆก็จะเป็นสีขาว ซึ่งเป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอย ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตรงด้านหลัง เนื้อมีการงอกเป็นลักษณะของผิวหางกระเบน ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ แล้วก็ถ่ายให้เห็นถึงสีสันของน้ำหมึก ซึ่งเป็นสีน้ำเงิน ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงสีของน้ำหมึก เนื้อบริเวณนี้มีการเซตตัวมีความสูงความต่ำชัดเจน ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า เนื้อหามีการเซตตัวอย่างชัดเจน เราดูพระสมเด็จบางขุนพรหม เราต้องดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ดูความเก่า เราไม่สามารถดูตำหนิพิมพ์ทรง เส้นสายต่างๆ ที่มีคนเคยชี้ให้ดูจากพระตัวอย่าง พระสมเด็จที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงแบบนี้ เราต้องเน้นในเรื่องของความเก่า แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ลักษณะที่ธรรมชาติสร้าง ถือว่าเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่า ไม่เหมือนกับสิ่งที่มนุษย์ทำนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ดูง่าย ความเก่าชัดเจน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน เป็นพระที่มีความงดงามคลาสสิก เส้นสายสมบูรณ์ ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง มีขี้กุหรือว่าเกาะจับติดถือว่าเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหม ประเดี๋ยวเราดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลัง อันดับแรกที่จะต้องดูก็ต้องดูตามขอบก่อน ดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่า เมื่อดูตามขอบเสร็จก็ต้องดูตรงพื้นผิว พื้นผิวของพระสมเด็จที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงแบบนี้ จะต้องมีความสูงความต่ำ บางองค์ก็มีรอยปีรอยแยก บางองค์ก็มีรูพุนรูเข็ม ซึ่งเป็นลักษณะของธรรมชาติที่สร้างขึ้นมานะครับ ส่วนสีของน้ำหมึก หรือลักษณะของตาวัดใหม่อมรสไม่ได้เป็นตัวที่เราจะต้องนำมาตัดสินใจว่าพระองค์ที่เราดูนั้นจะแท้หรือจะเก๊นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องดูองค์พระ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเห็นด้วยตา ไม่ได้ฟังจากหู ดูด้วยตาก็ต้องคิดตามสายตาเห็น เราเห็นความเก่า เราเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เราก็ต้องวิเคราะห์ได้ว่าพระองค์ที่เราดูนั้น จะเก่าถึงยุคหรือไม่ หรือเป็นพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมหรือไม่ ประเดี๋ยวเราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ซึ่งนำเอาคำพูดของครูบาอาจารย์คนโบราณ ซึ่งท่านเรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น ซึ่งหมายถึงพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เราจึงพิสูจน์ด้วยการหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์นะครับ น้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ เมื่อหยดลงไปแล้ว ถ้าเป็นพระเก่าพระแท้ พระที่อายุถึงยุค พระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ด แล้วก็มีฟองอากาศขึ้นมา ถ้าเป็นพระใหม่อายุไม่ถึงยุค น้ำยาที่หยดลงไปก็จะไม่เกาะบนองค์พระ จะกระจายหายไป ตอนนี้เรากำลังจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ลงไปนะครับ หยดน้ำยาลงไปแล้ว น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ มีกระจายออกไปบ้าง ก็เนื่องจากพระ มีขี้ฝุ่นขี้ดินเกาะเยอะนะครับ ตอนนี้ฟองอากาศก็ขึ้นมา สรุปได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง แล้วก็เป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ มาดูว่าพระที่ ผ่านการพิสูจน์ว่าเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง และก็เป็นพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหนบ้างนะครับ ตอนนี้เรากำลังดูตรงเส้นซุ้ม เราเห็นเนื้อที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน เนื้อมีความสูงความต่ำ มีการเซ็ตตัวเป็นก้อนเป็นเม็ด ส่วนบริเวณพื้นผิว ก็เป็นผิวที่มีการงอกของปูน เป็นผิวที่มีความสูงความต่ำ แล้วก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติดนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นของแขนขวานะครับ เนื้อมีการเซ็ตตัวเส้นสายมีความพลิ้ว หัวไหล่ขวา จะหนากว่าหัวไหล่ซ้าย ซึ่งเป็นลักษณะของแม่พิมพ์ เนื้อบริเวณหน้าอกก็มีการเซ็ตตัวเป็นก้อนเป็นเม็ดมีความสูงความต่ำ ตรงนี้เป็นหัวไหล่ซ้าย รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวา ที่กูก็ลงไปเกาะจับติดตรงซอกแขนนะครับ เส้นของแขนก็เป็นธรรมชาติ เป็นพระที่มีความงดงามคลาสสิก สภาพ เดิมๆ ไม่ผ่านการใช้บูชา ไม่ผ่านการเช็ดการล้างนะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมา บรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม เพื่อให้ครบ 84,000 องค์ ตามคติความเชื่อโบราณ เป็นพระที่มีพระพุทธคุณโดดเด่น เพราะว่าถูกปลุกเสก2 ครั้งนะครับ ใครได้ครอบครองบูชาพระสมเด็จ ขอให้เป็นคนที่มีศีลมีธรรม มีทานมีภาวนา รับรองว่าชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ประสงค์สิ่งใดก็สมปรารถนา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ